สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง OHYeah GAMeRZ ยินดีต้อนรับสู่เกมสยองขวัญในเกม Emily Wants to Play Emily อยากจะเล่นด้วย โอเคนะครับ เราจะได้รับบทเป็นพนักงานส่งพิซซ่านะครับ ที่ต้องเข้ามาส่งพิซซ่าในบ้านหลังหนึ่ง ในยามค่ำคืนที่ฝนตกหนักอยู่ด้านนอกนะครับ แต่เราก็ไม่พบใครที่อยู่ในบ้านหลังนี้เลย และพบว่าในบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยตุ๊กตาผีที่หลอกให้เราเสียชีวิตได้นะครับ ออกมาหลอก jump scare เรา เราต้องผ่านไปยังช่วงเวลา 6 โมงเช้าเพื่อจะหนีออกจากบ้านหลังนี้ให้ได้ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงเวลาตี 2แล้ว กับการเอาตัวรอดจากตุ๊กตาผีในบ้านหลังนี้ เฮ้ย เด็กผู้หญิงที่คลานอยู่หลังโซฟา น่าจะเป็นเอมิลี่นะครับ ลูกสาวเจ้าของบ้านหลังนี้ และเธอก็ยืนอยู่ในเงามืด ปิดไฟในห้องเก็บของนะครับ ศัตรูตัวที่เราเคยผ่านมาแล้วก็จะมีผู้หญิงที่อยู่ในเดรสสีดำหน้าขาวเหมือนจูออนกิกี้ แล้วก็ตัวตลกที่มีชื่อว่าเชสเตอร์นะครับ มาดูกันว่าในช่วงเวลาตี 2นี้เราจะเจอศัตรูตัวใหม่หรือเปล่านะครับ โอเค เราก็จะเดินวนไปเรื่อยๆ จนให้มันครบเวลา1ชั่วโมง เอ้าเฮ้ย ตัวอะไรวะ ศัตรูตัวใหม่เหรอ เอาเสียงของมันคืออะไรแล้ววิ่งตามหลังเรามาเฮ้ย เจ้าเชสเตอร์นี่ เจ้าเชสเตอร์ เอ้าเฮ้ย โอ้โห ไปขยับเมาส์โดนเจ้าเชสเตอร์ jump scare เลยนะครับ โอเคกด restart เริ่มใหม่ เมื่อกี้เหมือนจะเจอศัตรูตัวใหม่แล้วนะครับ เป็นตุ๊กตาผู้ชายในชุดสูทผูกเน็กไทนะครับ จะได้ยินเสียงหัวเราะของมัน แล้วมันก็จะวิ่งตามหลังเรามา มันน่าจะชื่อว่ามิสเตอร์แทตเทอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวมันเริ่มกันใหม่ในช่วงเวลาตี 2เอาเฮ้ย ได้ยินเสียงเชสเตอร์นะครับ เฮ้ยแต่ตรงนั้นมันเอมิลี่นี่ นั่นน่ะยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ โอเค แต่เอมิลี่น่าจะยังไม่ทำอันตรายเราในช่วงเวลาตี 2นะครับ โอเค ปล่อยผ่านไปก่อน แต่ต้องระวังไอ้เจ้ามิสเตอร์แทตเทอร์มาแล้วครับ เสียงของมัน เฮ้ย เอาเฮ้ย โอ้โห พระเจ้าช่วย การหนีรอดจากมันคือต้องวิ่ง ผ่านประตูใดประตูหนึ่งนะครับ ถึงจะรอดพ้นจากการ jump scare ของเจ้ามิสเตอร์แททเทอร์ตัวนี้ ต้องมาเริ่มในช่วงเวลาตี 2กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเคศัตรูหลัก ในช่วงเวลาตี 2ถึงตี 3ก็น่าจะเป็นไอ้เจ้ามิสเตอร์แททเทอร์นะครับ เอาเสียงหัวเราะมันมาแล้ว วิ่งเข้าประตู โอเค รอดครับ เมื่อกี้ในห้องเก็บของในบริเวณเงามืด น่าจะเป็นเอมิลี่มาปิดไฟอยู่ เอ้า มี เชสเตอร์นะครับ ต้องให้มันถอนหายใจก่อนเราถึงจะสามารถขยับเขยื้อนได้ เอาอีกแล้วเชสเตอร์ แล้วถ้าไอ้เจ้ามิสเตอร์แททเทอร์มันมาไล่ตามเราตอนเจอเชสเตอร์นี่งานเข้านะครับ เพราะเราไม่สามารถขยับตัวได้ โอเคเราจะเดินอยู่ บริเวณห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องเก็บของนะครับ วนไปวนมาเพื่อให้เวลามันไปถึงตี 3เอามาอีกแล้วเสียงหัวเราะเข้าประตูครับ แต่เราก็อยากเข้าประตู ตรงที่ประตูมัน มีเจ้ามิสเตอร์แทตเตอร์ดักอยู่ด้วยนะครับ ก็จะโดน jump scare เหมือนกัน โอเค เชสเตอร์ถอนหายใจแล้ว ค่อยๆเดินวนไปวนมานะครับ เพื่อให้เวลา มันไปถึงตี 3อย่างโดยไว วนเข้าไปที่ห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องเก็บของนะครับ เราจะไม่พยายามไปห้องอื่นนะครับ โอ๊ยเสียงเจ้าเชสเตอร์ ต้องห้ามขยับเขยื้อนตัว เหมือนช่วงเวลาตี 2ยาย ผู้หญิงชุดดำกิกี้จะไม่โผล่ มาหลอกล่อเรานะครับ โอเค ใช้สูตรนะครับ เดินวนไปวนมาครับ ตี 3สักทีเถอะ โอ้โหเดิน วนจนจะเวียนหัวอยู่แล้วเนี่ยขอพาราสักเม็ดได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเสียงเจ้าเชสเตอร์ มิสเตอร์แทตเทอร์อย่าเพิ่งมาหลอกตอนนี้นะเว้ยเพราะขยับตัวไม่ได้โอเค โอ้โห เหมือนเชสเตอร์จะออกมาทีเหลือเกินนะครับ ทั้งที่ ช่วงเวลาตี 2นี่น่าจะเป็นช่วงเวลาของมิสเตอร์แทตเทอร์นะครับ ออกจากห้อง นั่งเล่นก็เข้าไปยังห้องเก็บของ วนลูปไปเรื่อยๆครับ มาอีกแล้วเชสเตอร์ ห้ามขยับเขยื้อน โอเคพอมันถอนหายใจเราก็ไปต่อได้ มาอีกแล้วอ่ะเชสเตอร์เฮ้ย ในช่วงเวลาที่ประตูมันปิดแล้วดันตัวเรา น่าจะไม่โดนนะโอเค เปิดประตู เอาเฮ้ยมิสเตอร์แทตเตอร์เสียงหัวเราะของมันวิ่งตามไล่หลังเรามาแล้วเปิดประตูครับเกือบไป เฮ้ย ไฟมืดเลยในห้องเก็บของออกมาก่อนดีกว่า ไม่ปลอดภัย เอาเชสเตอร์มาดักรออยู่ตรงนี้เลย ขยับเขยื้อนไม่ได้นะครับจังหวะนี้ โอเคมัน สลายหายไปแล้ว มากันทีๆเลย เอาเฮ้ยมิสเตอร์แทตเตอร์ เปิดประตูเข้าไปโอเค เกือบไปแล้ว เฮ้ยมาอีกแล้วเปิดประตู ขอแค่วิ่งผ่านประตูเท่านั้นนะครับเฮ้ยไฟดับเปิดสวิตช์ก่อนโอเค เมื่อไหร่จะตี 3สักทีเนี่ย เดินวนนี่ ไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับ เชสเตอร์อีกแล้วดีนะที่กิกกี้ไม่โผล่มา โอเคครับมันถอนหายใจแล้วเดินต่อได้ เดินวนไปเรื่อยๆ ไอ้แททเทอร์มาอีกแล้วมิสเตอร์แททเทอร์โอเค เสียงหัวเราะมันนี่น่าเกลียดน่ากลัวเฮ้ยมันมาอีกแล้วเอาหลบอยู่ตรงโน้นเอา โอ้โห เราไปวิ่งเข้าประตู ด้านข้างที่มันดักอยู่นะครับต้องกด restart เริ่มใหม่เลยทั้งที่จะผ่านอยู่แล้วเชียว โอเคมาลุยกันต่อนะครับในช่วงเวลาตี 2นะครับ เราจะต้องผ่านไปยังตี 3ให้ได้ กับการหนีตายจากเจ้าตุ๊กตาผีทั้งหลายนะครับที่อยู่ในบ้านหลังนี้ เห็นเอมิลี่อีกแล้วนะครับโอเคเสียงเจ้าเชสเตอร์ ต้องห้ามขยับเขยื้อนตัว มาอีกแล้วครับเชสเตอร์มาบ่อยจังวะเนี่ย โอเคถอนหายใจไปซะ ช่วงเวลาตี 2นี้ ยายผู้หญิงชุดเดรสนะครับหน้าขาววอกกิกี้น่าจะไม่โผล่มา ก็จะมีแค่ มิสเตอร์แททเทอร์มาแล้วครับเปิดประตูเข้าไปแล้วก็เชสเตอร์นะครับที่ เป็น ศัตรู ที่จะมาหลอก หลอนเราในค่ำคืน ในเวลาตี 2ถึงตี 3นะครับ ถอนหายใจแล้วหายไปซะเชสเตอร์โอเคเอาบริเวณห้องทำงานไฟดับนะครับ กดสวิตช์เปิดซะ เหมือนเชสเตอร์จะออกมารัวๆเหมือนกันนะครับเนี่ย แค่อย่าออกมาพร้อมกับ มิสเตอร์แททเทอร์เท่านั้นแหละ เอาเฮ้ยมาแล้วครับเสียงหัวเราะของมันโอเค พอเดิน ผ่านประตูใดประตูหนึ่งมันก็จะไม่ไล่ตามเราเฮ้ยมาแล้ววิ่งเปิดเอ้ย เกือบไปเส้นยาแดงผ่าแปดครับ เอา เปิดไฟครับไฟดับ เอมิลี่นี่ชอบมาแอบ ปิดสวิตช์ไฟนะครับ ไฟดับอีกแล้วรีบเปิด เสียงเชสเตอร์ Don't move ห้ามขยับเขยื้อนนะครับ ไฟก็กระพริบกระพริบนะครับในห้องเก็บของ ไม่รู้บ้านหลังนี้นี่ วาดภาพส่งของใส่พัสดุหรือเปล่ามันลังกระดาษเยอะเหลือเกินเอาเฮ้ยมิสเตอร์แททเทอร์ มันวิ่งมาแล้วเข้าประตูเอ้ยเกือบไป เปิดไฟก่อนโอ้โหดับทั้งสองห้องเลยครับ โอเค เชสเตอร์มาแล้ว ไม่จำเป็นต้องมองไปนะครับว่าไอ้เจ้าเชสเตอร์มันอยู่ตรงไหนแค่อยากขยับตัวเป็นพอโอ้โห จะมากันติดๆแบบนี้เลยเหรอโอ้โหอยู่ด้านซ้ายมือครับ สังเกตจากถุงมือของมัน อ๋อมิสเตอร์แททเทอร์โอเค เฮ้ยมันแอบอยู่ตรงนี้ต้องเข้าประตูห้องทำงานแล้วก็เข้าไปยังห้องครัวโอเคเพื่อความปลอดภัยครับ วิ่งทะลุสักสองห้อง เพื่อความแน่นอน มันจะเป็นตุ๊กตาที่ตัวเล็กมากนะครับมิสเตอร์แททเทอร์ ยังกับคนแคระงั้นแหละ ทำให้เราอาจจะสังเกตยากสักเล็กน้อย เชสเตอร์มาแล้ว โอเค เดินไปต่อได้ ตอนนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องเดินไปห้องอื่นมากมายมาแล้วครับมิสเตอร์แททเทอร์ มันจะมีห้องนอนของ เอมิลี่แล้วก็ห้องนอนพ่อแม่ของเอมิลี่ห้องน้ำ แล้วก็ห้องใต้ดินนะครับ ที่เรายัง ไม่จำเป็นต้อง เดินเข้าไปในบริเวณห้องนั้น แค่วนอยู่ในห้องนั่งเล่น ห้องทำงานแล้วก็ ห้องเก็บของเป็นพอนะครับสำหรับในช่วงเวลาตี 2นี้เชสเตอร์มาอีกแล้ว Don't run from Chester อย่าวิ่งจากเชสเตอร์ ถ้าเจอมิสเตอร์แททเทอร์มันต้องวิ่งสิโอ้โห บางครั้ง ป้ายบอกมันก็เขียนหลอกเรานะครับ เราอย่าเชื่อ สิ่งที่มีคนเขียนไว้โอเค ไม่รู้ว่าคนหรือผีที่เขียนไว้นะครับ โอเคเดินไปเรื่อยๆ จนกว่านาฬิกาจะบอกเวลา ตี 3นะครับ เจอเชสเตอร์อีกแล้ว โอเค เดินไปต่อได้ เอามิสเตอร์แททเทอร์เดินทะลุประตูไปสิ โอเคส่องประตูเลยถ้าหลอกได้ก็ให้มันรู้ไป ห้องทำงานไฟดับอีกแล้วเปิดสวิตช์ก่อน โอเคครับภาพตัดมาที่นาฬิกาบอกเวลาครบ1ชั่วโมงนะครับตอนนี้เป็นเวลาตี 3เรียบร้อยแล้ว โอเค ก็เอาเป็นว่าใน part ที่ 3 นะครับของเกม Emily Wants To Play Emily อยากจะเล่นด้วย ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มาลุยกันต่อใน part หน้านะครับ กับช่วงเวลาตี 3ถึงตี 4เราจะต้องพบเจออะไรบ้างอย่าลืมมาติดตามชมกันด้วยนะครับตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วหลับฝันดีนะ Good night บ๊ายบายไฟดับแล้ว โอ้เย่
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way I like, maybe I could waste my time on you.